สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับฟิล์ม Just Films ก็ฟิล์มไปเลยนะคะ วันนี้ฟิล์มอยู่ที่เมืองลาสเวกัส รัฐเนวาดานะคะ ในประเทศอเมริกา วันนี้ฟิล์มจะพาทุกคนนะคะ ไปดูคาสิโนนะคะ ที่ถูกกฎหมายในประเทศอเมริกากันนะคะ จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย และตอนนี้เราก็อยู่ที่คาสิโนแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินดูรอบๆกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะ
ยินดีต้อนรับสู่เมืองลาสเวกัส รัฐเนวาดา ประเทศอเมริกาค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วลาสเวกัสค่ะ นี่ขนาดในสนามบินนะคะ ยังมีคาสิโนเลยอะทุกคนคือแบบสุดยอดนะคะ เมืองลาสเวกัสนะ ครั้งนี้นะคะ ฟิล์มพักที่โรงแรม Treasure Island นะคะ ซึ่งอยู่ย่านใกล้ถนนหลักเลย นอกจากจะมาคาสิโนแล้วนะคะ ฟิล์มจะได้เดินไปที่อื่นได้ด้วยนะคะ ตอนนี้ฟิล์มก็ถึงที่โรงแรมแล้วนะคะ คือเดินเข้ามาก็คือมีคาสิโนเลยอะทุกคน
ห้องพักของเราในทริปนี้ค่ะ ฟิล์มได้คืนละประมาณ สองร้อย เหรียญเลย บางทีก็ต่ำกว่า ร้อย เหรียญก็มีนะ ถึงห้องแล้วแต่ยังไม่เหนื่อย ขอพาทุกคนลงไปดูบรรยากาศข้างล่างกันดีกว่า
ตอนนี้ตีสองแล้วนะคะ คือแบบว่าคนก็ยังมีประปรายนะ แต่ว่าไม่เยอะมาก ฟิล์มว่ามาช่วงดึกๆแบบนี้คนไม่เยอะดีนะคะ ที่นี่เขาจะมี เจ้าหน้าที่นะคะ คอยตรวจตาอยู่ด้วยนะทุกคน โหทุกคนตู้นี้แบบว่าแจ็คพอตเยอะมาก ทุกโรงแรมของที่นี่นะคะ เขาก็จะมีคาสิโนอยู่ข้างในโรงแรมเลยนะ ทุกคนคือแบบลงมาเล่นได้ตลอดทั้งวันเลยนะ นี่มีทั้งแบบเป็นตู้แล้วก็เล่นบนโต๊ะด้วยนะคะ อันนี้คือจุดที่เรามาขึ้นเงินนะคะ
ก่อนที่เรานะคะจะไปเล่นคาสิโนกันในคืนนี้ เช้าวันนี้นะคะ เดี๋ยวฟิล์มจะพาทุกคนเดินชมบรรยากาศในรอบเมืองกันก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ไหนๆเราก็ผ่านคาสิโนแล้วนะคะ ยิ่งเป็นธีมอียิปต์แบบนี้แล้วแล้วก็ฟิล์มชอบมากเลย เดี๋ยวฟิล์มจะพาทุกคนเข้าไปดูกันนะคะ
เราสามารถตะลุยทัวร์นะคะ ทุกคาสิโนคุณสามารถเดินเข้าไปได้เลยนะ ไม่จำเป็นต้องว่าต้องพักที่นั่นนะคะ
You might like this one.
ว้าว
Very cool. Huh?
อ่า ตรงนี้นะคะ คือจุดตรงกลางยอดของพีระมิดนะคะ ทุกคน เนี่ยมันก็จะเป็นหยักๆๆลงมา คือหยักๆพวกนี้เป็นห้องหมดเลยนะคน มันเป็นโรงแรมนะ คือแบบเท่มากเลยอะ เอ้ย
Almost twenty-five.
เจอเงิน เก็บให้หมดเลยดีกว่า เอาไปเล่นเลยนะเคียอาจจะไม่เยอะไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ก็เอ้ยโชคดี เฮ้ย ดวงกำลังมา ในคาสิโนเกือบทุกที่เลยนะคะ กลิ่นบุหรี่แบบสุดๆเลยนะ เพราะเกือบทุกที่อ่ะสามารถสูบในนี้ได้เลยนะ ทุกคนแบบว่าคุณไม่ต้องออกไปสูบข้างนอกหรอก นั่งเล่นจนเงินหมดเลยดีกว่าอะไรอย่างนี้นะคะ คือดึงดูดให้อยู่ต่อสุดๆอ่ะ บนถนนนะคะ เดินก็สูบได้นะเหล้าก็คือเดินถือดื่มไปไหนมาไหนได้เลยนะคะ ทุกคน ที่นี่นะกัญชาบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยคือมีหมดครบทุกโลกเลยจริงๆนะคะ
ตอนนี้ฟิล์มก็อยู่ที่โรงแรม Luxor นะคะ เป็นแบบพีระมิดนะคะธีมอียิปต์อย่างนี้นะ ฟิล์มเจอนี้นะคะ เดี๋ยวฟิล์มจะเล่นนะ
อ๋อ นี่ทุกคนคือแบบ มันคนละโรงแรมกันนะ จะใช้กันไม่ได้นะคะ ที่ฟิล์มเจอนี่คือแบบคนละโรงแรมเลยมาเลยใช้ด้วยกันไม่ได้เนาะ แต่ไม่เป็นไร โอเค เดี๋ยวฟิล์มจะเล่นสักยี่สิบนะคะ ไม่เยอะไม่เยอะ เอาแบบ กรุบกริบกรุบกริบ เสียไปประมาณสามเหรียญทุกคนคือแบบรีบกดก่อนเลยก่อนที่จะหมด พวกใบนี้นะคะ มันจะต้องเป็นโรงแรมเดียวกันเนาะถึงจะแบบใส่เงินได้นะคะ อย่างอันเนี้ยมันไม่ใช่ Luxor นะ ก็จะใช้ด้วยกันไม่ได้นะคะ
Someone left the phone.
อ๋อ อย่าโอ้ยสมันลืมโทรศัพท์ไปด้วย แต่ก็คงมาเอาหรอมั้ง เออ <gasps> No way.
No.
Oh man.
Cash out.
โอเค พาเราเงินออก
And you get
เราก็เลือกได้นะคะ นี่ว่าเราจะเอาแบบไหนเนาะ เอาที่แบบต่ำๆไว้ก่อน โอเค โอเค
more.
อือฮึ ลาแช่นะได้ก่อน โอ้ยอันนี้ได้ เงินได้เงินเพิ่มเลย
That was almost really good.
โอเค cash out ตันตะดาเสียเงินเรื่อยๆ <laughs> เวลาคนเล่นที่นี่นะคะ เขาจะแบบใส่กันทีเดียวเลยนะร้อยเหรียญนะคะทุกคน คืออย่างฟิวเนี่ยแบบงกนิดนึงก็จะแบบทีละเหรียญสองเหรียญยี่สิบเหรียญอะไรอย่างงี้นะ คือแบบไม่อยากเสียเยอะ ถ้าจะถ่ายรูปถ่ายวิดีโอที่นี่นะคะได้เลยเขาไม่ว่าเลยนะ แต่ยกเว้นห้ามถ่ายตอนที่เขาเล่นกันบนโต๊ะนะ เพราะเขากลัวว่าจะทำให้คนอื่นเสียสมาธิ แล้วก็กลัวว่าเอ๊ะจะมีการโกงอะไรประมาณนี้นะคะ
เดี๋ยวจะลองสุ่มดูนะคะ อันนี้ให้เลือกสีเนาะ ลูกบอลมันก็จะหมุนไปนะคะ ถ้าไปตกสีดำหรือสีแดงที่เราเลือกนะ หรือว่าตามเลขเนี่ย โอ้โห ก็จะได้เงินนะคะ อันนี้มีสองช่องนะดู อันนี้คือแบบกล้องนะ เห็นได้ด้วยนะ นี่ เขาก็ดูบอลกันเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะจ๊ะ
คนที่มาที่นี่นะคะ คือแบบนิสัยดีมากนะ เวลาเดินชนอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบขอโทษนะ แล้วก็เดินไม่เร็วนะ คืออย่างนิวยอร์กเนี่ย คือแบบเดินชนนี่คือหาตัวคนชนไม่เจอเลยนะ
ทุกคาสิโนที่เราไปนะคะ เขาก็จะสูบบุหรี่กันข้างในได้เลยเนาะ แต่มันก็มีคาสิโนที่แบบว่าไม่สูบบุหรี่นะคะ ปลอดบุหรี่ก็มีเหมือนกันนะจ๊ะ น่าจะดีมากเลยอะไม่รบกวนสมาธิด้วยคือแบบขมคออะ ชอบจังเลย โคตรลาสเวกัสอะ อันนี้เขาก็ชั่งน้ำหนักกันนะคะ ถ้าใครหนัก สามร้อยห้าสิบ ปอนด์นะ กินฟรีจ้า และรับเฉพาะแค่เงินสดเท่านั้นนะ เพราะว่าเผื่อว่าคุณตายนะ อันนี้คือแบบป้ายเขาบอกไว้เนาะ
Let go, yeah.
อย่างตึกนี้นะคะ เป็นโรงแรมด้วยเนาะ แล้วก็มีอย่างอื่นด้วยนะคะ ก็มีคาสิโนเหมือนกันนะทุกค คนคือแบบเกือบทุกที่นะที่คุณไปก็จะมีคาสิโนทั้งนั้นเลยนะ ที่คาสิโนที่นี่นะคะ ทุกที่นะคุณจะต้องอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีขึ้นไปนะคะ ถึงจะเข้าได้นะ แต่จริงๆคือเด็กๆอ่ะเข้ามาได้เพราะเขาไม่ได้ตรวจเวลาตอนเข้าเนาะแต่เวลาเล่นอะไรพวกเนี้ยเราจะไม่เห็นเด็กเลยนะ เพราะว่าเด็กอ่ะไม่สามารถมานั่งเล่นกับพ่อแม่ได้นะ จริงๆ คือแค่ผู้ปกครองเท่านั้นนะถึงจะเล่นได้นะคะ แล้วก็ที่เนี่ยเขาจะมีพนักงานนะคะคอยตรวจตาด้วยนะทุกคนถ้าอะไรเราทำอะไรไม่ดีหรือว่าเอ้ยคุณอายุไม่ถึงอะไรเงี้ยนะเขาก็แบบต้องขอเชิญคุณออกไปเลยนะ
นี่นะคะเจ้าหน้าที่ก็คือจะเดินตรวจเรื่อยๆนะทุกคนบอกเอ้ยแบบมีอะไรผิดปกติไหมเอ่ยแต่แฟนอยากเล่นเครื่องนี้นะคะ เพราะว่ามันถูกเนาะแค่หนึ่งเซนเท่านั้นเองนะคะ เราก็ใส่เงินสดไปเลยนะคะ ตอนนี้ใส่ไปแล้วห้าเหรียญ
I don't know how this works.
Well, try then.
Okay.
นี่ก็หมุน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 นะคะ เอาจริงๆคือไม่ค่อยรู้เรื่องว่าเล่นยังไงนะ อันนี้ก็หมุนไปเรื่อยๆนะ
Nothing.
เออเออ
Nothing.
กดไปเลยนะคะอันนี้รอบที่สามแล้วคือคือนั่งกดทั้งวันอะนะ เงินก็คือหมดหมดเร็วมาก
Nothing. Nothing.
<laughs> Yay, close up, game over.
Nothing.
หมดแล้วค่ะ <laughs> เงินหมดเร็วมากห้าเหรียญไม่ได้เลยเลย
My five dollars is gone.
<laughs> เสียไปเลยห้าเหรียญนะจ๊ะ เห็นไหมคะทุกคนคือแบบ เราเสียเงินง่ายๆห้าเหรียญคือแบบ ไม่ถึงสิบวิอ่ะ คือแบบสุดยอดค่ะ คิดดูคนมาเล่นที่นี่ทั้งวันอ่ะ หมดไปเป็นหมื่นๆอ่ะ บางคนอะนะ แต่ละเครื่องเนี่ยเขาก็จะมีแบบเป็นธีมของเขาเนาะ นี่แบบเป็นเกมธีมบ้าง เป็นหนังบ้าง เป็นอะไรบ้างนะ แบบรุ่นเก่าๆแบบนี้ก็ดูดีนะ
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวฟิลจะลองเล่นดูนะคะ เริ่มกันที่หนึ่งเหรียญก่อนเนาะแบบไม่อยากเสียเงินเยอะนะเอาก็ใส่เงินตรงนี้เสียไม่ได้เลย <laughs> หนึ่งเหรียญหายไปอย่างรวดเร็ว
ค่ะพวกเครื่องพวกนี้ก็จะอยู่แบบว่าทั่วโรงแรมเลยนะ แบบใหญ่มากจริงๆคือแบบอยู่ได้ทั้งวันนะคือแบบถ้ามีเงินเยอะหน่อยนะเพราะว่าเล่นทีมันเสียง่ายอ่ะทุกคนเร็วมากๆเลยนะหลายๆเครื่องนะทุกคนก็แบบแจ็คพอตคือแบบสูงมากนะเครื่องนี้เท่าไหร่เนี่ยหนึ่งล้านเหรียญนะทุกคนสุดยอด นี่คือทุกคนกินเสร็จก็ทิ้งขว้างนะสูบบุหรี่สุดยอด ก็แอบเลอะเทอะนิดนึงนะเครื่องนี้ก็แจ็คพอตแตกนี่ก็คือเป็นล้านเลยนะทุกคนล้านเหรียญนะนี่เครื่องนี้นะคะเขาจะเล่นแบบนี้นะ ถ้าเราอยากจะถูกแจ็คพอตนะ เราต้องเล่นนี่สามร้อยเครดิตนะคะ ก็คือสามเหรียญนะ เครื่องนี้ แต่ถ้าเราเล่นแค่แบบนี่แบบราคาต่ำเลยอ่ะหกสิบเซนนะคะ ก็จะแบบว่าไม่มีแจ็คไม่ได้แจ็คพอตนะคือจะได้น้อยเนาะคือเรายิ่งเราใช้เงินมากเท่าไหร่ เราก็จะถูกเยอะมากขึ้นเท่านั้นนะคะ
เดี๋ยวเราจะเล่นอันนี้นะคะ แบบว่าแบบน้อยๆนะ ยังไม่ได้สักบาทเลย ยี่สิบห้าเซน เป็นเกมที่ไม่ใช้ความสามารถเลยนะทุกคน นั่งกดอย่างเดียว จบแล้ว ไม่ได้ ไม่ได้เงินเลยสักบาทเดียว นี่คุ้มไหมเนี่ย ได้กลับมา สามสิบเก้า เซนเสียไป สิบ เหรียญ <laughs> นั่งกดอย่างเดียวทั้งวันคือรู้สึกว่าแบบว่าไม่ได้ใช้ความสามารถเลยนะ
เวลาอยู่ในคาสิโนนะคะ คุณจะลืมวันลืมเวลาไปเลย เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่ามันกี่โมงแล้วนะตอนนี้ ดูเวลาอีกที เอ้า เลยเข้าเย็นไปแล้วนี่
อันนี้ก็เก็บไว้นะคะ จะไปขึ้นเงินก็ได้นะ สามสิบเก้า เซนหรือว่าจะเล่นต่อนะคะ แค่เสียบเข้าไปแล้วก็เล่นต่อได้นะ เราสามารถเอา voucher ที่เราได้มาเมื่อกี้นะคะ บวกกับเงินสดอีกรอบได้นะ
So we just won.
We're leaving. You can throw that in.
Oh,
Okay,
It's only twenty
thanks.
<laughs> I
cents.
<laughs>
can thank you.
Thank you. <laughs>
<laughs>
twenty cents, twenty cents, right?
Alright.
<laughs>
<laughs>
Look, I just won.
โอ้ ได้เงินแล้วได้เงินแล้ว <laughs>
And I just won fourteen dollars.
เย้ เราสามารถกดออกได้นะแต่เอ้ยเราได้เงินแล้วนะเราก็เลยแบบ นี่นะสิใส่ไปยี่สิบได้สามสิบห้าเอ้ยก็ถือว่าโอเคนะ ต้องรีบกดก่อนเลยก่อนที่เงินจะหมด เมื่อกี้นะคะ ก็มีคนให้อันนี้มานะ คือมันเหลือแค่ยี่สิบเซนนะเขาแบบเออไม่อยากจะเสียเวลาขึ้นเงินเขาก็เลยให้เรานะคือแบบดีมากแล้วนี่ก็ได้เงินเพิ่มนิดนึงนะ พอเราเล่นไปเรื่อยๆมันได้เงินเราก็ต้องรีบกดออกเลยนะเพราะไม่งั้นลูกกูเสียเงินนะคะเพราะมันเสียง่ายมากอะ
มาเครื่องต่อไปจ้า
อ่ะใส่มาเลยเหรอ Are you took it off?
No, friendly.
Oh my god.
Okay. I'm betting it five dollars and then I'm stopping.
<laughs>
Here we go.
โอเค ตอนนี้เรามีเงินสามสิบห้าเหรียญกว่านะจ๊ะ ดูสิ จะเสียหรือจะได้กันแน่ อ่าเสียไปห้าเหรียญแล้ว ไหนนะคะ อยากหยุดเล่นเนาะ cash out เอาเงินออกมานะจ๊ะ เสีย
I think it's supper time. Okay.
<laughs>
That was fun.
ตอนนี้นะคะ พยายามจะทำให้มันเป็น เงินไม่มีเศษนะ เพราะว่าที่ตู้อะเวลาจะเอาเงินออกมา มันจะต้องแบบว่าไม่มีเศษเนาะเนี่ยถ้ามันมีเศษแบบเนี้ย มันไม่มีเหรียญออกมานะคะ เราต้องทำให้มันเป็น เออยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่เลยไม่มีเศษอะไรอย่างงี้นะ ถึงจะออกมาได้ ถ้าไม่งั้นก็ต้องไปที่ตรงแคชเชียร์แทนนะ เอาจริงไม่รู้นะว่าเล่นยังไง แล้วเครื่องมันก็คือ เราก็คือแค่กดกดเฉยๆ แล้วก็ให้มันเล่นไปตามของมันเองนะ คือแบบเป็นแบบดวงสุดๆเลยนะทุกคน อันนี้ถ้าเราถูกแจ็คพอตนะคะ เป็น grand เลยนะ ก็หมื่นกว่านะหมื่นสาม
จริงๆ คือได้เงินเท่าไหร่ก็ดีใจแล้วแหละ อ๋ออ๋อ โอ้ยถูกยี่สิบเอ็ดเหรียญ ไอ้ก็ไม่เยอะนะ แต่ว่า ลงทุนน้อย ก็ต้องได้น้อยอะเนาะ แต่ก็ดี ดูก่อนนะ โอ้
<laughs> And now you cash out.
ตอน นี้ สี่สิบห้าเหรียญแล้ว
<laughs>
แล้วก็เอาเงินออกมาเลยรีบเลย เพราะว่ากลัวเสียก่อนนะ นี่ทุกคนคุณสามารถชาร์จโทรศัพท์ได้ด้วยนะ ดู <laughs> คือแบบนั่งเล่นในทั้งวันนะชาร์จโทรศัพท์ไปด้วย สุดยอด
Huh?
Big win.
<laughs> Whole dollars? <laughs> Last cash out, fifty-seven cents. Okay. Someone did really well last time. Maybe we can do a little better.
คนก่อนหน้านี้นะคะ ได้ไปห้าสิบเจ็ดเซนต์นะ ดังมาก สุดยอดมีความแบบตื่นเต้นนะ ยิ่งเล่นแบบอุ้ยตื่นเต้นโอ้ยยิ่งมีเพลงนี่แบบยิ่งยิ่งกดยิ่งกดเยอะใหญ่เลย โอ้จ้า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 เกมแบบนี้ถนัดเลยแหละ <laughs> เล่นบ่อย โอ้ สุดยอดมีความตื่นเต้นแบบอืมฉันจะได้โบนัสแน่ๆ
We gotta pay for our stuff today, you know? That's it.
That's true, that's true. <gasps> ตอนนี้หกสิบห้าแล้วจ้า จะดูซิว่าวันนี้จะได้ไหมร้อยเหรียญร้อยเหรียญไม่แน่
There you go.
เดี๋ยวฟิล์มจะเล่นอันนี้นะคะสิบเหรียญนะทุกคน
Come back soon.
แค่สิบเซนต์เท่านั้นนะคะสิบเหรียญเหลือสิบเซนต์ ถ้าเราได้เงินจากที่นี่นะคะ เราต้องเสียภาษีไหม ต้องเสียค่ะ ถ้าคุณเล่นได้ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญนะคะ ในเกมเดียวตู้เดียวพวก machine แบบนี้นะคะ คุณจะต้องเสียภาษีด้วยนะสำหรับต่างชาติจะต้องเสียประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ แต่ถ้าเป็นคนพลเมืองของอเมริกันนะคะ คุณจะต้องเสียตามรายได้ที่คุณได้นะคะหรือแล้วก็ตามรัฐที่อยู่อาศัยที่คุณอาศัยด้วยนะ เปอร์เซ็นต์จะไม่เท่ากันนะคะ เปอร์เซ็นต์เนี่ยสามารถสูงสุดถึง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นพวกเกมที่อยู่ตามโต๊ะแบบนี้นะคะ พวกไพ่เนาะ ถ้าคุณเล่นได้ ห้าพัน เหรียญขึ้นไปนะคะ คุณจะต้องเสียภาษีเช่นกันนะคะ แต่ถ้าเราเล่นพวกเกมตู้นี้นะ แบบว่าได้กระจุกกระจิบนะคะ บวกกัน พันสองร้อย ก็ไม่ต้องเสียเนาะ แต่ถ้าบอกว่าเล่นทีเดียวเกมเดียวได้เลย พันสองร้อย เนี่ยต้องเสียภาษีนะจ๊ะ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะแบบว่ามีฟอร์มมาให้เรานะคะ กรอกเลยนะคะ เป็น tax return นะคะ คืนภาษีอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ไปทำเรื่องภาษีเลยนะคะ ตู้ก็จะดูคลาสสิกมากๆเลยนะ อันนี้นะคะ เวลาเราจะเลิกเล่นนะคะ ก็คือ cash out ออกมาตรงนี้เนาะ แต่ว่านี่เราดูราคาได้นะคะ หนึ่งเครดิตเนี่ยคือ ยี่สิบห้า เหรียญเลยนะทุกคน ก็ไม่ใช่ ยี่สิบห้า เซนต์นะ ที่คาสิโนนะคะ เกือบทุกที่เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นวันธรรมดาวันสุดสัปดาห์นะคะ ถ้าเป็นบอกว่าเวลาช่วงเช้ากลางคืนอะไรเงี้ย ก็คือคนจะเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเนี่ยถ้าผ่านตีหนึ่งตีสองไปแล้วนะคะ คนจะเริ่มน้อยแล้วก็จะเริ่มเงียบแล้วนะคะ ตู้ machine พวกนี้นะคะ เขาบอกว่าจริงๆมันลิงก์กันหมดเลยนะ ทั้งเมืองนะคะ ถ้าสมมติว่ามีคนได้แจ็คพอต อะไรแบบนี้นะ คือแบบเครื่องมันก็จะ reset หมดเลยนะคะ คือแบบสุดยอด จริงๆอยากถูกแจ็คพอตบ้างอะอืม ไม่เข็ดนะคะ จะเล่นต่อนะคะ
เราก็ใส่อันนี้ไปก่อนนะ ใส่เงินต่อเลยจ้า พอไม่พอ เออ โอ้
You bet all of it at once.
เหลือเจ็ดสิบห้าเซนต์
มาที่นี่คือแบบอันตรายมากนะทุกคนแบบเงินเนี่ยหมดเร็วมากนะ ถ้าบอกว่าถ้าไม่มีสตินะคะ เล่นบอกว่าคือกดเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็กินเงินไปเรื่อยๆนะทุกคนแบบอืมต้องยับยั้งชั่งใจนะ ที่นี่นะคะเขาจะมีคนเดินรอบๆนะคะ แล้วก็ถามแล้วนะว่าจะเอาเครื่องดื่มไหมนะคะ เป็นแอลกอฮอล์หมดเลยนะ ฟรีด้วยนะทุกคนแต่ว่าคือมันกว้างมากอะบางทีก็คือไม่ค่อยเจอนะ เมื่อกี้เจอแต่ว่าเออ ดื่มไปแล้ว ก็เลยบอกว่าเออไม่เอาอีกอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าเวลาเขาให้เครื่องดื่มฟรีเนี่ยเราต้องทิปเขาด้วยนะคะ อย่างน้อยหนึ่งเหรียญอะไรอย่างนี้ก็ดีนะ แล้วเวลามาเล่นที่คาสิโนนะคะ ก็ให้เตรียมเงินสดมานะทุกคน เพราะว่าถ้าเรามากดตู้ เอ ที เอ็ม ที่เนี่ยจะต้องเสียภาษีด้วยนะ คือเตรียมเงินมาเองจะดีกว่านะคะ อันนี้นะคะคือเครื่องที่จะเอาเงินออกมานะจาก voucher ที่เราเล่นนั่นเองนะคะ อ่า นี่ เครื่องจะเอาเงินสดออกมาให้เราเลย ทันทะดา แต่ว่าเหรียญนะ <laughs> อ๋อ ดูสิ เป็นเศษ เขาก็จะเป็น voucher ให้เราอีกแหละ <laughs> เฮ้ยแต่ว่าสะดวกมากนะทุกคน แต่บางทีคือแบบว่า voucher มันก็ไม่รับเข้าไปอะเนาะ คือมีปัญหาบ้างอะไรบ้าง เราก็ไปที่แคชเชียร์ได้นะคะ เราจะเล่นให้หมดไปเลยนะคะ อู้
We lost it.
<laughs>
Twelve cents. We're, we're gonna go to bed.
คือบางทีเราไม่รู้ทำอะไรกับ สิบสอง เซนแบบนี้นะคะทุกคน ก็เลยใส่เครื่องนี้แหละ แล้ว ก็หวังว่าคนต่อไปที่มาเล่นเครื่องนี้ก็คือได้ฟรีไปเลย สิบสอง เซนนะคะ เพราะว่าเราทำอะไรกับมันไม่ค่อยได้จริงๆอะ
Yeah, that's a game, yeah.
คือร้านอาหารเนี่ยบางที่คือเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะทุกคนคือแบบกินก็ได้ไม่อั้นเลยนะ เล่นก็ได้ทั้งวันทั้งคืน ตู้เกมส่วนใหญ่เนาะก็จะเป็นแบบว่าที่หมุนแบบนี้นะคะ แต่มันก็มีเกมอย่างอื่นนะมากมายนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นตู้แบบเนี้ย คือเยอะมากจริงๆนะ แล้วก็เสียง่าย คือมันเสียง่ายจริงๆ อันนี้นะคะจะคือ ยี่สิบ เหรียญสำหรับคืนนี้นะคะ ทุกคนแบบพอแล้วหยุดตัวเองก่อนที่จะหมดเงินนะคะ ดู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  <laughs> ได้เงินคืนมานิดนึงสองเหรียญแต่ก็ยังดีนะ โอเคเราก็ได้เงินคืนมา ยี่สิบ เหรียญแล้วก็เพิ่มมาแค่สองเหรียญกับสามสิบเซนต์นะคะ เราจะไม่เล่นต่อแล้วเพราะว่าเออเก็บเงินดีกว่านะคะ เดี๋ยวจะเอาเงินออกนะคะ นี่ กดตรงนี้เลย เงินก็จะออกมา ตรงนี้ แทนทะแดน ได้แล้วได้แล้ว ที่นี่คือแบบคนทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะทุกคน อันนี้คือแบบเครื่องเสียมาตรวจอะไรอย่างงี้นะ โอ้โห เดี๋ยวพอเราไปเอาเงินออกนะคะ เราก็จะได้แค่ ยี่สิบสอง เหรียญเท่านั้นนะ สามสิบ เซนต์ก็จะแบบ เออไม่รู้ทำอะไร ตู้นี้มัน ยี่สิบห้า เซนต์ก็ว่าจะเล่นให้มันเหลือลงน้อยที่สุดนะคะ นี่เห็นไหมโอเคพอ โอเคได้แล้วเงินกลับบ้านกลับบ้าน โอเคตู้นี้ก็คือมีทั่วเลยเนาะ แล้วก็เศษก็จะออกมาตรงนี้นะคะ ห้า เซนต์ คนที่นี่นะคะ เวลาเขาเหลือเศษประมาณ ห้า เซนต์ สิบ เซนต์ หรือว่าบางที ยี่สิบ เซนต์เนาะ เศษเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย เขาก็จะทิ้งตามพื้นนะ บางทีทุกคนหรือแบบว่า เอ้ย ทำเป็นแกล้งลืม ไว้บนโต๊ะอะไรอย่างเงี้ย คนที่มาเห็นเก็บไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าจะเอาไปใช้ต่อก็ได้เลยนะ อันนี้คือคนที่ได้พวกแจ็คพอตเงินเยอะอะทุกคน โอ้โห ดีจัง อยากได้บ้าง เอาละค่ะทุกคนวันนี้นะ ฟิล์มก็ได้เงินคืนนะคะ แล้วก็ถ้ารวมกับของสามีด้วยก็ประมาณ แปดสิบ เหรียญนะคะ ก็คือไม่แย่นะ แต่ว่าคืนนี้ต้องขอตัวไปนอนก่อนนะทุกคน คือแบบตีสองครึ่งแล้วนะคะ ก็สนุกมากนะทุกคน แต่ว่าก็อันตรายเหมือนกันนะ ต้องใช้เงินให้ดีนะทุกคน คือแบบเสียเงินง่ายมาก มันเร็วมากจริงๆนะทุกคน แต่ก็โอเคสนุกดีประสบการณ์ครั้งแรกและครั้งใหม่นะคะทุกคน สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะพบกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย